หล่อ เก่ง พระเอกคนนี้ ขึ้นแท่นลูกรักช่องวัน สามสิบเอ็ด หลังถูกป้อนงานละครรัวๆ เป็นนักแสดงชาวไทย สังกัดเดอะวันเอ็นเตอร์ไพรส์ เป็นที่รู้จักจากเพจทูเซ็กซี่บอย มีผลงานเด่นอาทิ ดอกแก้วกาหลง อสรพิษ และห้องสุดท้ายหมายเลขหก โดยทั้งสามเรื่องแสดงคู่กับณตยาทองเสน สำหรับไบรท์นรภัทรวิไลพันธ์ ไบรท์ กิจเมื่อวันอังคารที่วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยสี่สิบ จบการศึกษาช่วงชั้นมัธยมปลาย ที่โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยรังสิต จากนั้นได้เข้าศึกษาต่อที่สถาบันเทคโนโลยีนานาชาติสิรินธร มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ซึ่งในขณะนั้นได้เป็นเดือน เอส ไอ ไอ ที ปัจจุบันได้ย้ายไปศึกษาคณะนิเทศศาสตร์ที่สาขาวิทยุกระจายเสียง และวิทยุโทรทัศน์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพแล้ว ไบรท์มีผลงานแสดงเรื่องแรกคือ เราเกิดในรัชกาลที่เก้าเดอะซีรีส์ ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ รับบทพระเอกละครเรื่องแรก ดอกแก้วกาหลง จากนั้นรับงานแสดงต่อเนื่อง จนเกิดเป็นกระแสคู่ขวัญกับณตยาทองเสน เพลงขวัญ นักแสดงร่วมค่ายที่ต่อมา ได้แสดงละครคู่กันอีกสองเรื่องคือ อสรพิษและห้องสุดท้ายหมายเลขหก